เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตามเวลาสหรัฐ กระทรวงยุติธรรม DOJ ได้ตัดสินอย่างเป็นทางการว่าโรมัน สเทลิงโกผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Bitcoin Fog จำเป็นที่จะต้องรับโทษนาน 12 ปี 6 เดือนในข้อหาเปิดให้บริการฟอกเงินด้วยบิตคอยน์ภายในเว็บมืดดังกล่าว Bitcoin Fog นั้นเป็นเว็บฟอกเงินที่เปิดให้บริการอย่างยาวนานมากที่สุดตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปี 2021 ซึ่งมันก็เป็นที่โปรดปรานเป็นอย่างมากสำหรับเหล่าอาชญากรที่ต้องการฟอกเงินผ่านการใช้บิตคอยน์เพื่อไปทำเรื่องเลวร้ายโดยคิดเป็นมูลค่าการทำธุรกรรมกว่า 1.2 ล้าน BTC หรือ 4 ดอลลาร์ 00 ล้านในปัจจุบันซึ่งนั่นก็ถือเป็นตราบาปอย่างหนึ่งที่วงการคริปโตต้องแบกรับเอาไว้ไปตลอดกาลมากไปกว่านั้นคำสั่งศาลยังระบุให้สเทลิงโกฟชดใช้ค่าเสียหายเป็นมูลค่ากว่า 395 ดอลลาร์ล้านรวมไปถึงต้องส่งมอบกระเป๋าบิตคอยน์ทั้งหมดที่มีให้กับภาครัฐซึ่งการตรวจสอบเผยให้เห็นว่าเขาถือครองอยู่ประมาณ 1,345 BTC คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 103 ล้านดอลลาร์ทั้งนี้การปิดคดีดังกล่าวได้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะพัฒนาบิตคอยน์ให้โปร่งใสมากยิ่งขึ้นและลบคำสบประมาทที่ใครต่อใครก็เคยบอกไว้ว่าบิตคอยน์เป็นได้เพียงเครื่องมือของพวกนอกกฎหมายซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าการตามรอยอาชญากรด้วยระบบบล็อกเชนสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นส่งผลให้ความต้องการที่จะใช้บิตคอยน์ไปในทางที่ไม่ดีเริ่มถดถอยลงทุกวันและเมื่อไรก็ตามที่สามารถขจัดเชื้อร้ายออกไปได้หมดสิ้นอนาคตของบิตคอยน์จะต้องสดใสขึ้นอย่างแน่นอนที่มา CoinsCreed ที่มาสยามบล็อกเชน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณครับ